สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาอัปเดตวิธีการลงตัวบันทึกเสียงสนทนาระหว่างการโทรนะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเมื่อมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ผมก็ทำคลิปหนึ่งนะครับพอมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ผมก็ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกสอบถามเข้ามาหลายคลิปพอย้อนกลับไปหาคลิปเก่าๆหลายคนก็หาไม่เจอหรือบางคนก็งงนะครับผมก็เลยมาทำคลิปใหม่นะครับแนะนำใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยรวมทุกเวอร์ชันที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์จริงๆแล้วมันเป็นซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องนะครับแต่ว่าเป็นของประเทศอื่นแล้วก็มีในส่วนของตัวผู้ที่เขาเก่งเรื่องตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็ port ออกมานะครับให้เราสามารถติดตั้งได้นะฮะตัวนี้ก็เลยจะใช้งานในเรื่องของตัวการบันทึกเสียงระหว่างการโทรได้ค่อนข้างดีนะครับไม่เหมือนกับแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งจากภายนอกนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงสนทนามันไม่ค่อยได้ยินเสียงปลายสายไม่ค่อยได้ยินเสียงเราไม่ค่อยได้ยินบ้างแหละนะครับตัวนี้จะดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้แค่เพียงสามเวอร์ชันที่สามารถใช้ตัวบันทึกเสียงสนทนาได้นะครับซึ่งเวอร์ชันแรกก็คือเป็นตัว EMUI เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ เวอร์ชันที่สองเป็น EMUI เวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง แล้วก็เวอร์ชันที่สามเป็น EMUI เวอร์ชัน สิบเอ็ด นะครับสามเวอร์ชันเท่านั้นแล้ววิธีการเช็คว่าสมาร์ทโฟนของเราเป็น EMUI เวอร์ชันอะไรนะครับให้เราไปที่ในส่วนตัวการตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุด ไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับบรรทัดที่สี่นะครับมันจะมีหัวข้อว่าเวอร์ชัน EMUI หรือว่า Emotion ยู ไอ นะครับดูว่าของเราเป็นเวอร์ชันหนึ่งในสามที่ผมบอกไปไหมอย่างของผมเป็นเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่าตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับเราก็เลือกดาวน์โหลดตัวบันทึกเสียงสนทนาที่ผมแนบตัวลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ตรงนะครับก็โหลดมาให้เรียบร้อยพอโหลดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ตัวแอปไฟล์ถ้าอยู่หน้านี้นะครับถ้าอยู่หน้านี้ให้เราไปที่โทรศัพท์แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวดาวน์โหลดนะเราจะเจอในส่วนตัวบันทึกเสียงสนทนานะครับก็ดูด้วยว่ามันเป็นตัวเวอร์ชั่นตรงไหมเราโหลดถูกต้องใช่ไหมนะครับถ้าโหลดผิดติดตั้งไปมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวการโทรนะครับซึ่งก็มีหลายคนเจอนะฮะแล้วก็เมื่อเราคิดว่าไม่ผิดแล้วตรงแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับติดตั้งลงไปได้เลยนะครับพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำให้เรา restart หรือว่า reboot หรือว่าเปิดปิดเครื่องหนึ่งรอบนะครับผมขออนุญาตเปิดปิดเครื่องหนึ่งรอบก่อนนะฮะโอเคนะครับเราจะเจอคำว่า reboot นะครับเราก็กด reboot เลยนะพอ reboot เสร็จเดี๋ยวผมจะมาสอนขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้รอสักครู่ก่อนนะครับให้เขาทำการ reboot หรือว่า restart เครื่องให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใต้คลิปนี้นะครับมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดในส่วนตัวบันทึกเสียงสนทนาอยู่นะครับเราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้ตรงเวอร์ชันนะครับเพราะว่าติดตั้งไม่ตรงเวอร์ชันอาจจะมีปัญหาได้นะครับโอเคนะครับ reboot เสร็จเรียบร้อยนะครับกดเปิดมาเลยคราวนี้เรามาทดสอบโทรกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรไปที่เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าก็ได้นะครับกดโทรจะสังเกตว่ามันจะมีตัวบันทึกขึ้นมาจากเดิมไม่มีนะครับแล้วเมื่อเขารับสายเมื่อไหร่มันจะเป็นสีขาวให้เรากดบันทึกนะครับเห็นไหมครับรับสายแล้วเรากดบันทึกได้เลย เนี่ยฮะ อ่าเราจะกดวางตอนไหนก็ได้หรือว่าจะกดวางที่วางสายปุ๊บมันก็จะ ยกเลิกบันทึกให้เราอัตโนมัติเลยแล้วก็เซฟลงในตัวเครื่องให้เราอัตโนมัติเลยนะครับคราวนี้หลายคนถามว่าแล้วตัวบันทึกเสียงสนทนาที่เราบันทึกไว้เนี่ยไฟล์มันไปอยู่ที่ไหนนะครับไฟล์มันจะไปอยู่ที่แอปเครื่องบันทึกเสียงคือแอปตัวนี้ เราก็ไปที่แอปตัวนี้นะครับแอปเครื่องบันทึกเสียงตัวทีครับกดผิดแต่ที่ตรงนี้นะครับเราจะมีคำว่าการโทรเห็นไหมครับเราแตะเข้าไปเราจะเจอไฟล์เสียงที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้นะครับลองเช็คดูนะฮะ
คุณ ปริญญา
อ่าเห็นไหมครับเสียงดังฟังชัดทั้งเสียงผมแล้วก็เสียงปลายสายนะครับหรือว่าคู่สนทนาก็ชัดเจนเลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นที่เก็บไฟล์แล้วหลายคนถามว่าพี่ครับ ในกรณีที่ผมบันทึกเสียงสนทนาตัวนี้ผมต้องกดบันทึกทุกครั้งเราสามารถทำให้มันบันทึกอัตโนมัติได้ไหมผมขี้เกียจที่จะมานั่งเลือกนะครับหรือมานั่งกดบันทึกเผื่อลืมนะครับเราสามารถทำได้ไปที่การโทรนะครับแล้วก็แตะที่จุดไข่ปลาสามจุดมุมบนขวานะครับแตะเข้าไปเลือกการตั้งค่าเราจะเจอคำว่าบันทึก การโทรอัตโนมัติเห็นไหมครับตรงนี้อ่าหัวข้อที่สองหรือบรรทัดที่สองนะครับมันปิดใช้งานอยู่เราแตะเข้าไปเราเลือกเปิดได้นะครับและเท่านี้ยังไม่พอนะครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ค่า default เมื่อเราเปิดไว้ตรงด้านล่างตรงนี้มันจะบอกว่าการโทรทั้งหมดก็คือทุกสายที่เราสนทนาเลยมันจะบันทึกทุกสายเลยแต่บางคนจะบันทึกแค่บางเบอร์บันทึกแค่บางคนเราสามารถแตะมานะครับแล้วก็เลือกหมายเลขที่กำหนดได้หมายถึงว่าเลือกเฉพาะเจาะจงได้ไม่เลือกทุกสายได้นะครับอันนี้เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกหมายเลขที่กำหนดว่าจะเอาหมายเลขไหนนะครับถ้าเราจะเอาแค่บางหมายเลขก็ติ๊ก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 ไปนะครับแต่ว่าถ้าง่ายๆก็ที่บอกไปนะครับเราก็เลือกในส่วนของตรงนี้เปลี่ยนเป็น บันทึกการโทรทั้งหมดหรือว่าไม่ตั้งอัตโนมัติก็ได้นะครับอันนี้คือการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่อยากให้บันทึกทุกสายกันลืมนะครับเราก็สามารถมาตั้งค่าเปิดบันทึกการโทรอัตโนมัติได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัววิธีการที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันนะครับดังนั้นเนี่ยใครใช้รุ่นอะไรนะครับก็เช็คให้ดีก่อนนะครับว่าเรามีเวอร์ชันตรงที่ผมบอกไปไหมนะครับเวอร์ชันที่ใช้ได้จะเป็นเวอร์ชัน EMUI เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ เวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง และก็เวอร์ชัน สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับเวอร์ชันอื่นจะไม่สามารถใช้งานได้และถามว่าลองติดตั้งได้ไหมถ้าอยากจะลองก็ได้เหมือนกันแต่ผมเคยมี feedback มาว่าเคยติดตั้งแล้วตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนี่ยไม่ตรงกันมันทำให้มีปัญหาในเรื่องการโทรต้องลบแอปออกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมถึงมาแนะนำว่าให้ติดตั้งให้ตรงรุ่นถ้าไม่ตรงรุ่นไม่ควรติดตั้งนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ